ที่นี่คือบ้านห้วยกอกนะคะ ตำบลพุทธพิสารอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร คือเงียบแต่เนาะบัดนี้ก็ได้ บ่มีคนอยู่ เขาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเบิดพี่น้อง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะ เดี๋ยวมาดามเมืองโพก็จะไปหา บ้านหลังหนึ่งนะคะ วันนี้แกอยู่ไหมนะ บ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่พี่น้อง อันนี้คือวัดห้วยกอกนะคะ ใส่นอบ้านคุณยายนี่ เอายายเอาถือมายายกี่เอาถือยาย ยายบ้านหลังนั้นนะ
เออยายนุ้ยอ่ะ
เออ
อัน
ไม่ก็เอาเนาะเอาเท่าก็เอาที่กี่ ฮะ
นั่งเออกับเอาจุกกับรู้ได้เอาเอา
นะ อ๋ออ่ะไม่เอาตะเลียงบ่มีมันพูดกี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถตรงนี้ก่อน คนปิดประตูรั้วไว้สงสัยไปอยู่ฮะเออนั่นเด้ยายอยู่อยู่
อยู่อ่ะ
อยู่ค่ะ
แม่ ตาดู
โอ้กุดจ่อเท่า ไม่อิดที่ขนมไหน
นั่ง
อิดเนาะ ให้พ่อไปเละเทื่อจะไม่เชื่อให้เบิ้ลที่ไหน
เขาก็ไม่
ไม่เชื่อเนาะ
อาที่คุณแก่อะ
ฮะ มัดมามัด
วัดแก่อะ
มัดฮะ
วัดอาที่คุณแก่อะไป
เออเป็นละ
ขยุ่มกลมจื้อบ่หึมอยู่
โอ้ไม่เชื่อนุ้ยไม่เชื่อนุ้ยอ่ะกินขนมกัน
เออ เออเออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปหาคุณยายก่อน
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณในนุ้ยในในดอกในนุ้ย
เออ ฮะได้ดงในนุ้ยเนาะบ้านหลังนี้ห้อง
เออคนแก่
คนแก่มีแต่คนแก่ไป
คนแก่มือตาจะลี
เออฮะ
เออแม่เอ้ย
อ่ะ เบื่อตาตะลิง
อ่ะพูดตาอันนี้เอาตา
เออบ่เพื่อตาเนาะยายเนาะ บ่เพื่อตากับ
เออ
มันต้องตาแล้วเอาเมียดแล้ว คุณยาย
ว่าอันนี้เราเดินคนแก่ไงมันมาจ้างเพิ่ม
เดี๋ยว เออมองไม่ค่อยเห็นไป
เออ
เออมองไม่ค่อยเห็นพี่น้องเลย
มอง
เอาเป็นยัง
ก็ล็อกไว้
อืม
นั่งตั้ง
อืมของหมด แบ่งกันเพิ่นว่า ของมาดามเมืองโพธิ์กับเบิดได้บัดนี้ เออมีหยังหู นี่นี่ เบิดเลย ยายพุ่นไปบ้านพุ่น อืม เจ้าอาหารเบิดเด้อบัด อ้าว แต่ก็เราจะ ให้ยาย คุณหมอเด้ออยู่ดีไม่แห้งเนาะ โอ้เพิ่นเป็นหยัง
โอ้ยเจ้าน้ำบ่พาบ่
ฮะ
บ่บ่เห็นหุ่ง
บ่เห็นหุ่ง
เออ
หาขนมค่ะมาแจกกันเดี๋ยวเอาผ้าถุงเนี่ยไปให้ยายกัน
เออ นายหันกับตึงเลย
อ่ากินเลยค่ะกินเลยค่ะ
น่าล็อกนึงน่ะ
กินเลยเด้อ ปั้นโรกี
นั่งปั้นยกมันคิดเนี่ยเพียงเพิ่ม
โอ้ ยบันเราะเนี่ยให้ดูมันยายตัวนี้ อืม
เพียง
กินน้ำกันยายเอ้ย
โอ้ตึง
อยู่ดีไม่แห้งแล้ว
ก็ก้มกินว่าหมอก้มกันดูนะ
บ่
ก็หมอก้มก้ม
ยายประมาณได้เนาะยายกินเนาะ
ไหน ไหนไหนไหน มาโลไหนโอ้ที่โลที่ไหนโอ
โอ้ โอ้
ยไห้โล
ให้เคยไปเยี่ยมมาเท่าถ้าดังให้ล่ะ
เออ
เป็นยังไงยาย
เอาก็ก็ก็
โอ้
เอาเมื่อแบะ
โอ้ เนี่ยโบ้ที่ละ
อ่าโอ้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 จ้าจูโอ้ยคำ
โบ้ เออ ค่ะ โอ้
พูดเลย
ไม่ อดเด็ดตลอดยากนั่นนะยายยากให้ออกกำลังกายจุบจับจุบจับเหรอ
อะไร ไอ้ยาปล่อยมา
ยากปวดตัวปวดจูเหรอ
เพียงเฮิมเพียงเฮิม้
โอ มองไม่เห็นเนาะ
มัดโชดนี่เฮาอดยานึงนะ
ห้องเรา
ยาไว้ละบ่ไหน
ยายัง
ไหนไหน
ยายจำหนูได้ยังวะ
บ่จื้อมันก็เฮิมเลย
หาชื่อเนาะโอ้
โอ้
อยู่ดีแห้งได้
คือโปะโปะเราปั้นโปะคุณต้นโตนึงไอ้เอ้ย
เออ ยาย ฮะ
ฉันเปิดวางในก็เปิดตะลิงเถอะก็
ห้ามไปรบเนาะ
ใน
เออมาชมรมผู้สูงวัย
ยาไว้
หนูมีของขวัญให้ยายด้วยนะวันเนี้ย
ไม่รู้หนึ่งกันรู้
ฮะแม่ได้ของขวัญให้ยาย
เออยา
แต่ว่า
อืม
นี่
ยาบ่
นะ
โอ้
หนูอยาก
อ่า
หนูอยากเอาผ้าถุงให้ยายตั้งนานแล้วเพิ่งฮอดยายมานี่
โอ้
นี่
แต่ให้ก็ตก
อืม
นี่เด้อนี่
จะมั่ว
หันหน้าดู
ผ้าถุงเนาะ
นี่อยากหนูอยากให้ยาย
แม่ มือผ้าถุง ผ้าถุงผ้าถุงก็
นะ
อ่อนทั่วถึงนึงแล้วผ้าถุง
นี่ อ๋อมีมาพูดนี่อยู่ว่าแจกแจกตู้อยู่
อ่า
งวดหน้าเด้อยายเด้อ
ค่ะงวดหน้าอืม
งวดหน้ามี อาจจะไม่ใช่ผ้าถุงแต่อะไรก็นี่
อืม
ยายชอบไหมคะ
ก็
เออเนาะ
อืม
ชอบกันนะ <laughs> มีผ้าถุงฝากยายผืนนึงอันนี้ก็กินน้ำกันนะยายเด้อมันเบิดแล้วความหนูแจกไป
เออเออ เออเออเออกินก็กินอยู่นี่แหละเออ
แจกเออ
อาชอเอาตุ้งเก่งไง
ค่ะ ชมรม
อืม
ผู้สูงวัย
ย่าให้
คุณเด้อบ้านยายอยู่คุณ
เออกินล่ะ
นี่ผ้าถุงก็มีผืนเดียวพี่น้องเอ้ยอยากให้ทุกคนเด้เนาะ
ปั้นแล้วก็จะร่างปังนี่อ่อนหึม
เออเปิด
ฮะ
มัด
เบิก
ในกับร่างเด้ออย่า
อ๋อ
ยาย
ล้นมัดล้นมัดทีนึงอ่ะ เอาเพียง
ยายยายบอกว่าเป็นเป็นตามาแต่เว้นเว้นเนาะสัญญาค่ะตอนนี้ก็เว้นจ้างแรงเหรอคะ
บ่เห็นจักเม็ดนี่อ่ะ
บ่เห็นลาบ่เห็น
เออ
เจอนะ
เออบ่เห็นหงจุลว่าเฮามาคำเนาะ
อ่า
เอ ยาย
ว่าค่ำไม่เห็นหุ่งจากเม็ด
เออ
นอนอยู่ในหันน่ะ
กินน้ำกันยาย
เออกินเลย
กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้ว
เว้ยบาโตเด้อ
เออบายโต
เอ๊ะไอ้พร้อมดูจ้าจะไหนไว้น่ะ
อาจะกูมา
ประทุงก็มีแต่คนใส่ประทุงงามๆเบิดนี่เนาะ
อายักอายักเอาขตุละ
เออแต่อันนั้นก็
อืม
โอ้ยาลูกอ่อย
จูนะ
ประทุงก็
ยากเนาะ
พร้อมแม่ไว้
เออเอารถละ
เขาไปจู้เขาจู้จ้าเขา
เอ อ
อ่าปกติสันเนียงเหรอ
ปอจีเนี่ยเคยไปชมรมผู้สูงวัย
เบ็ด เบ็ดเบ็ดเอ๊ะชื่อเด้อ
เอ็ดบา
อีเจออีเจอเท่า
เออเจอเจอฉันนะ
โต
เพิ่นเอาบาโตเพิ่นได้รางวัลไงประทุง
อืม เออบุญรางวัลใหญ่
วัน บุญรางวัล
งวดหน้าก็เนาะ
ฮันมือยังไว้อันบุญพาทุง บวชอันอืม
เออ
ไปพักทุ่งแล้วแล้ว
อาจารย์บอก
เออ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านยายอยู่
เออเหรอ
ยายบ้านยายก็ซาซาน
ปันนับเปิดอาทีนึงอันหืมมัดเมียงจับเจือไอ้เอ้ย
หึ ฮะ อ้าว <laughs> โอ้เพิ่นมามาดามโพมาค่ำแล้วอาสันคุณยายคะตอนนี้
เปิดสาดเด้าฮะนะ อืม อืม เออล่ะ
ประมาณเที่ยงเลยค่ะคุณยาย <laughs> ยายมองมาเห็น
ฮะอาเที่ยงนั่นนี่นะ มองบ่เห็นคือเจ้าเว้านี่
อืมเฮ็ดจังได๋จังแจ้งจักเทื่อบัด
ไปฮอดก็เลยฮอดฮอดใส่เลยมื้อนี้
แถวบ้านเฮานี่น่ะยาย
ฮอดนี่ หาจะเลย
อืม
จากเมื่อนี่ไง
จักหน้อยเมื่อละค่ะงวดหน้าหนูจะมาใหม่
เออสาธุมาอีกปลาทู
อยากได้ประทุงแจกทุกคนได้เนาะ
ปลาทูเด็กหันยังได้อยู่
เออยังได้ยังได้ยังได้เมื่อเมื่อทุกคนละยังได้เด็ก
คะ แบบนั้นเนาะ
เออ
โอ้
อืมอยากได้แล้วแก
อืมอยากได้แบบนั้นอยากแบบคนแก่เนาะค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะยังบ่ได้เลย
เออคือแก้เหรอ
เออเนาะคุณยายอยากได้ว่าซั่น
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะยายเดี๋ยวหนูไปเยี่ยมบ้านคุณก่อน
เออสา ธุจะความทุกข์ใจเลยแกเอ้ย
ค่ะ เออหนูก็ขอบคุณคุณยายค่ะที่
อืม อืม
มิตรไมตรีต้อนรับดีนะคะหนูก็ขอบคุณมากๆนะคะ อืมเนาะ เกิด มาได้ยายเด้อ นะ
จ้า
เฮ็ดหยังนอนเล่นไป
เออเล่นไปเลย
แน่เท่าเอียสู้อนุญาตกับเท่าอาย
เออ
เป็นยังไงอันเพิ่นเพิ่นหยังนี่
โอ้ยยังบ่ได้เจ็บหมด
อ๋อโถ่
จะมัดจะมัด
จับเจือ จับบ่ได้เลยเนาะ
ยังไม่ละ
เพิ่นย่างบ่ได้หายายฮะ
ยังบ่ได้
เบิ่นติเนาะ
ปืนหน้า
ที่จะเนี่ยแถวให้นั่นล่ะ
บุญกับที่ก็ที่ก็
อืม เออ กินข้าวกินน้ำยังมื้อนี้ กินแล้วเนาะยายเนาะ
เออกินแล้วกินแล้ว
เออ
ยายในกับจิตุหงเก้งวังเนี่ย
กินตู้ของกิงเจ็บหลังอีก
คนเจ้าพระเจ้าไป
เออ
ลงอาบน้ำยังย่างไปนี่เจ็บนี่เลย
เออ เออฮะ
ล่มเลย
เออยายว่ะ
คุเข่าเลย
มีแต่แน่ไว้เฮ้ยเฒ่าแก่แล้ว
เออนี่ก็ ห่มขี่มา
อืม
บ่ทันได้เศร้า
เจ๊กเรื่องตั้งห้าสามเดือนจะยายบ่ค่อย
สามเดือนแล้ว อืม
ยามบ่ค่อยเป็น
ขึ้นมาอุดปัดมันเจ็บ
เออไปอุดกับเจ็บไป
ซีดสามเทื่อแล้ว
ฮะ สี่สามเทื่อจะไป เอ้ยน้องยาย มีแต่แนวเหมาะเจี๊ยบว่าเจ๊จะน่าอยู่เด้อกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ฮะกินข้าวกับหยังนี่ ตำ
กินกับฮันเนเจียวตะเล็บหลัง
แน่เจียวบ่ได้ปลองตำแต่เช้าพุ่นบ่
เมื่อกี้นี่
ตำเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้มันใส่บ่แล้วค่อยอิ่มแล้วกินกับข้าวมา
อยากกินบ่ เออตามดอก
นี่ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้ตอนเช้านี่
เออบ่มีหยังเฮ็ด
อยู่แบบ ป้อศาสตร์เจ้าที่ว่าเจ้า เอาไว้บอกคุณยายขออนุญาตเบิ่งให้เด้อ
เอออยากให้แล้วบ่มีไปเอา
โอ้ย เจ้าอยากขายบ่ อืมสาดเพิ่น ขายพื้นเจ้าบ้าค่ะคุณยาย
พูดละร้อย
พื้นละร้อยไป ขายให้หนูนะนะ
เอานะ
อืม
ยังได้จากคุณ
พื้นนึงเนี่ยละ นี่ มันอยู่ได้จากพื้นนึงนะคะ โอ้เพิ่นขึ้นทางพุ่น มันหลังโบราณเพิ่น ขออนุญาตนะคะ
ไม่ทำ
นี่ เห็นบ่ศาสตร์เพิ่นนี่มีแต่ศาสตร์โบราณทั้งนั้นเลย
เออ
อันนี้เจ้านอนนี่บ่กลางคืนบ่
นั่นนี่นะ
อ่า
หุ่นกับหุ่นงามเอานี่ดิ
เอองามสมบ้านเฮานี่ล่ะยายเอ้ย อันใดน้อสิให้หนูพื้นใด
อืม
ซื้ออีหลีได้ดินี่ จิตานหาจิรู้ไหมได้กันกันไหนจิตานเนาะ
ตานเอ๊ะตานเอ๊ะ
พอทุงเพิ่นก็จิตานเอา
ตานเอา
มาซื้อให้ยายก่อน
มันกับบ่งามบ่งิมสั่งแหละ
มา นี่ดิ นี่เอาไปแช่น้ำบ่ยายบ่
คนละร้อย บ่โอ้ แซ่ไปสั่งมันบด
แช่เนาะ
มันบดแล้วก็ชาน
เนาะหมดแล้วก็ซานนี่
เออพุย
พื้นละร้อยนะคะ
เออพุยน้ำใส่แล้วก็ชาน
นี่มาดามมังโพได้ศาสตร์และพื้นละร้อยนะคะนี่
โอ้ เออ บัด
อืม
บัดคันใส่น้ำแล้วโถมันก็เปื่อยแล้ว
ฮะ มันก็เปื่อยเนาะ
มันก็ออกหลังนะ
แสดงว่าคุณยายเนี่ยขายได้เรื่อยๆป่ะคะคุณยาย
อืมก็จะเอาบ่เอา
เอาคือว่าเอา
เอาแต่ปีไก่นี่
ฮะ
ปีนี้ไผตายไผเป็นก็บ่ได้เอา
ฮะ
ปีไก่นี่ได้พันกว่า
ฮะ ปีกายได้พันกว่าปีนี้บ่ได้เลยเพราะว่ามันมันเก้าเพิ่นว่าบอก
เออ ก็เจ้ามีชา
ศาสตร์เขาใส่แบบปัจจุบันแล้วสมือเนาะเขาบ่ใส่แบบโบราณ
เอออะไรหูดให้หูดกระเบิน
ฮะโอ้
ก็มาให้เรา
หนูซื้อให้ยายผืนหนึ่งเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
เป็นจะเอาให้ลายๆนี่
ละลายในมือหลังก่อน
บ่มีเงินใส่
เออนะอันก่อน
อ๋อ ผู้ละหมื่นท่านก็บ่ได้
พูละหมื่น
เออโยมก็เจ้าให้
ฮะ
บ่ได้บ่
บ่ได้นะสุดก่อนเจ้าก็จมให้หนูฟังไปหาลงข้างล่างบัดนี้
บ่ได้
ได้ทราบพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนละ
อืม
อืม
โอ้มุงแบบโบราณเนาะ
บัด บัดพูดก็บ่ได้ไปสั่งก็บ่ได้ ได้แต่
อยากได้มุ้งไหมอยู่บ่นี่
เออยังได้เลย
ฮะอยากได้เนาะ เออเนาะ อยากได้มุ้งไหมเพิ่นว่า
มันทำบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อไปมุ้งจักบาทมุ้งเนี่ย
โอ้ต้องสองร้อยก็มีสามร้อยก็มี
เออ อันนี้ประมาณน่าจะประมาณห้าฟุตนะคะเนี่ย ฮะไปลง โอ้ยบไดถอดเกือบไป
ฮ้อนฮ้อน
เบื้อนจิพวก เจ้าจิพวกกระเท่า เจ็ด
จะเต้า
เออหน่อย ได้สาดมาหนึ่งพื้น ไปปูนอนเล่น นี่ได้แล้ว อามีว่าโอกาสกูลาเวียเอ้ยยายเอ้ยแต่ระวันตะมันวิ
เออ
ได้ศาสตร์มาหนึ่งผืนแล้วค่อย ยายหนูกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
อยู่ดีไม่แห้งได้
จ้า
วันหน้ามาพบพ่อกันใหม่
จักวันเมื่อนางไปดังว่าสไงเปะ
เนาะมาดังแล้ว มา
เออต้อง
มาใส่กูจิตเนาะมาดังอะไรเนาะ
บ่ดัง
แต่ตามนั้นไม่จื้อให้อด
บ่ดังสไงไปเปะ
เออ ไม่ไปเนี่ยจะกัดให้กันยังจ้องดอนไม่เต้ดูจะได้ให้เยอะดูไหม
เออ สาธุ
เพราะว่าโอ้ทอดยายทอดจับบะไก่เปาะยังเหมาะกับเราจับเชื่ออีกนะ
อาบุญ อาบุญเชื่อสัตว์ประมาทคุณ
อืมลูกนายยาย
โอ้โชคดีโชคดีอย่าง
ค่ะเออ อยู่ดีไม่แห้งเด้อยายเด้อหนูขออนุญาตไปก่อนนะคะ
โอ้
ของแจกเบิดแล้วต้องเมื่อบัดนี้
โอ้ก็เออ
<laughs> ค่ะ
ตกตั้งอันเออเอเอเอ
เออ จิตุแล้วมออิมระอามีแล้วมระกี่
ตกเนี่ยตั้งอัน
<laughs>
เรื่องตก
ค่ะ
จะหา
เออลูกนะ ยายหนูเมื่อกันเด้อ
เออทำ
<laughs> ได้สาดมาผืนหนึ่ง
หาหน้าอีได้หาหน้าได้
ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ยายก่อน ได้สาดมาหนึ่งผืน เอาไว้ปูตาโรเจียได้กี่ มายายเฮ็ดยังกินได้ไป ยายบ่ได้ยิน ยังมัดไปใส่วะ ยังมัดไปหา ไปกันได้ยายเด้อ อยู่ดีไม่แห้งนะคะ ค่ะ โอ้ยยายนอนเป็น ปอจุ่มชุมนุมจะ ชุมนุมกัน <laughs> ขอจุ่มขอชุมนุมกันก็หลายนะบางหมู่บ้านก็ไม่เหงาเลยนะคะบางบ้านก็เหงานะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ฉันก็ได้สวัสดีค่ะ